สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ปลาก็พามาเที่ยว อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬมาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าทะเลอีสานนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือบางแสนอีสานนะคะเพื่อนๆนะคะ ตะการตามากนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เริ่มต้นแบบตะการตามาก คนเยอะมาก คือคนมาเที่ยวอ่ะ ตอนที่ไปเที่ยวในวันที่ 15 เมษายนนะคะ ปี 66 คือคนเยอะมากอะค่ะ เป็นหมื่นคน คือหาดเนี่ยเป็นหาดใหญ่ คือบึงเป็นบึงนะคะ แต่เป็นบึงที่ใหญ่มากนะคะ ก็มีคนมาเล่นกันน่ะ มาเล่นน้ำคลายร้อนกันเยอะมากนะคะ ก็มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะคะ เครื่องเล่นของเขาเนี่ยเป็นเครื่องเล่นทางน้ำนะคะ คือมีเจ็ตสกี มีคายัก มีบานาน่าโบ๊ท เรือโซฟา เรือโดนัท เรือหมุน เรือปั่น โอ้โห แล้วก็มีห่วงยางนะคะ แล้วก็มี <laughs> ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นก็ใส่เสื้อชูชีพได้นะคะ เขามีให้เช่าหมดเลยทุกอย่างนะคะ มีอาหาร มีที่นั่ง เป็นล็อกๆๆๆเลยนะคะ หาดเนี่ยคือเขามีเยอะมากนะคะ เพราะมันเป็นหาดยาวๆเลย ของใครของมัน หาดแต่เขาจะมีชื่อหาดนะคะ ที่มานี่ก็แม่ปลาไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อหาดอะไรนะคะ แต่ก็ใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ที่จอดรถพื้นที่กว้างมากนะคะ มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีชุดว่ายน้ำไปเนี่ย ก็มีขายนะคะ ตัวละ 100 บาท ถึง 120 บาทนะคะ นี่พื้นที่ที่นั่งนะคะ เราตอนนี้ก็พี่สาวของแฟนกำลังหาพื้นที่จับจอง <laughs> หาที่นั่ง กำลังหาที่นั่งกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ คนเต็มเลย ตอนนี้ไปถึงก็ประมาณช่วงบ่ายๆ 3 บ่าย 2 บ่าย 3นะคะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย โอ้โห ตรงถนนน่ะรถติดมากนะคะ เพราะก็มีเด็กๆเขาเล่นสงกรานต์กันด้วยนะคะ รถเยอะมาก แล้วก็หาดเนี่ยคนแน่น คนเยอะมาก เห็นไหมคะ คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เขาเล่นกันแบบสนุกสนานเลยอะเหมือนทะเลเลยอะเหมือนทะเล ที่ไม่เหมือนก็คือตรงน้ำตรงริมๆจะขุ่นหน่อย เพราะว่าคนเล่นเยอะนะคะ แต่ว่าถึงขุ่นก็คือเด็กๆเขาก็เล่นกันสนุกสนานนะคะ เพราะว่ามันน่าเล่นน่ะ บรรยากาศมันน่าเล่นมากนะคะ คนมาเยอะนะคะ บึงนี่นะคะเขา หาดเนี่ยเขาเรียกเป็นบึงโขงหลงนะคะ บึงโขงหลงเนี่ย เขาเป็นแหล่งน้ำที่มีความสมบูรณ์มากนะคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มโลกชุ่มน้ำโลกด้วยนะคะ ลำดับที่ 98 ของโลกนะคะ หรือที่นักท่องเที่ยวเขาเรียกว่าบางแสนไอ้ทะเลบางแสนไอ้บางแสนอีสานพูดผิดนะคะ ทะเลอีสาน บางแสนอีสานนะคะ บึงโขงหลงนี่เป็นบึงใหญ่มากนะคะ แบบว่าน้ำก็คือไม่ค่อยยุบอะค่ะ อยู่ประมาณระดับประมาณแบบเออๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแหล่งชุ่มชื่นน่ะความหมายของที่ชุ่มน้ำเนี่ยนะคะ ก็หมายถึงลักษณะที่เป็นพื้นที่ ที่ลุ่ม เป็นพื้นที่ราบลุ่ม ชื้นแฉะ พื้นที่ฉ่ำน้ำ มีน้ำท่วม มีน้ำขังนะคะ ความหมายของมันก็แล้วมันก็เกิดขึ้นจากทางธรรมชาตินะคะ น้ำเนี่ยแล้วก็และมีมนุษย์สร้างขึ้นด้วยนะคะ ส่วนหาดข้างๆเนี่ยที่เป็นทรายเนี่ยจะเป็นทรายหมดเลยนะคะเขาก็เอาทรายมาลงเพื่อที่จะให้ คนที่มาเล่นน้ำเนี่ยเดินได้แบบว่าเดินได้สบายเหมือนไปทะเลอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยสนุกสนานนะคะ น่าเล่นมากนะคะ แบบติดใจเลยอาหารก็เยอะมาก จะกินอะไรเนี่ยสั่งมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่สั่งมาเราก็ทำไปกินเองได้นะคะเขาไม่ได้ว่าอะไรนะคะเพราะเห็นบางคนเขาก็ไปนั่งปิ้งปลากันตรงรถจอดอะนะคะ ปิ้งแล้วเอาไปนั่งกินกัน เพราะบางคนเขาก็ไม่อยากซื้อเนาะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ เตรียมก็ถ้าไปเล่นน้ำนี่ก็มีห่วงยางให้เช่านะคะเนี่ยมีเสื้อชูชีพให้ใส่นะคะ ใครว่ายน้ำไม่เป็นก็ใส่เสื้อชูชีพ ใส่ห่วงยาง โอ้มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายตะการตาไปหมดเห็นไหมคะเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไรดี <laughs> จริงๆแม่ปลาอยากเล่นทุกอย่างเลยนะแต่ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ได้แต่เล่นน้ำ <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วย ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยสักคนเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปอีกต้องเล่นให้ได้นะคะ นี่อยากเล่นตัวนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เรือโซฟานะคะ น่าจะเป็นเรือโซฟา <laughs> หรือว่าเรือโดนัทหมุน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่อยากเล่นนะคะ แบบนี้น่าเล่นมากนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากเลย แต่อากาศน่ะ ถ้าใครที่อยากไปแบบว่าเล่นแบบเย็นๆ ก็ไปช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะว่า แดดร่มลมตกน่าจะสนุกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปช่วงที่แบบไม่ใช่เทศกาลนะคะ คนไม่น่าเยอะ เพราะถามแม่ค้าเขาแล้วนะคะ เขาบอกคนไม่เยอะขนาดนี้ แล้วก็น้ำจะใสกว่านี้นะคะ ใครอยากไปน้ำใสๆก็ต้องไปช่วงที่ไม่เทศกาล จะได้ไม่ต้องไปแย่งกันกิน ไม่แย่งกันเล่นน้ำ น้ำก็ใสด้วยเนาะ อันนั้นนะบรรยากาศดีแน่ แต่จริงๆบรรยากาศดีจริงๆค่ะ แต่จริงๆแม่ปลาก็ชอบทั้งคนเยอะทั้งคนไม่เยอะแหละ แต่ตอนที่ไปตอนนี้คือไม่ชอบอย่างเดียวคือน้ำขุ่น แต่เขาชอบคนเยอะสนุกดีนะคะ เห็นเขาเล่นกันก็สนุกสนานนี่ กูเกิ้ล เขาก็ชวนเล่นไอ้นี่เลยนะคะ เล่นทราย จะชวนแม่ปลาก่อทราย <laughs> แต่แม่ปลาก็จะไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะทราย <laughs> เล่นเพลินเลยค่ะ เขาชอบเล่นเด็กๆอะส่วนมากจะเป็นเด็กเยอะมากเลยนะคะ เขาพาเด็กๆมาเล่นน้ำคลายร้อนกัน เพราะว่าช่วงเมษาอากาศมันร้อนอะนะคะ ก็เล่นกันเพลิดเพลินเจริญใจเลยนะคะ <laughs> เป็นไงคะเนี่ยดูสิเด็กๆ ชุ่มชื่นกันเลยอะ ชอบใจ เด็กๆเขาก็เล่นน้ำกันแบบว่าสนุกสนานมาก เด็กๆเล่นน้ำชายหาดได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ถนนก็คนเยอะมาก ถนนก็คนเล่นสงกรานต์เยอะมากนะคะ กว่าจะขับรถมาถึงตรงนี้ได้นะ <laughs> ก็คลานบ้าง เร็วบ้างนะคะ แล้วแต่ช่วงจังหวะเลยนะแม่ปลาก็ลงไปเล่นกับเขาด้วยนะคะ ลงไปน้ำก็ไม่ร้อนนะคะ น้ำเย็นนะคะ สนุกสนานกันนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูใหม่อีกนะคะทำมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าไปไหนก็จะทำมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย